สวัสดีครับพี่น้องครับค่าเพจสเปเชียลมื้อนี้สิพาพี่น้องมาทำความรู้จักกันกับเบรกมือไฟฟ้านะครับเบรกมือ อัตโนมัตินะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับของ ปาเจโร่สปอร์ตนะครับนะครับหลายคนที่ยังบ่รู้ครับว่าเบรกมือไฟฟ้าตัวของปาเจโร่สปอร์ตนั้นนะครับมันสามารถทำงานร่วมกันกับเกียร์ออโต้นะครับทำงานแบบใดทำงานก็คือว่าสมมุตินะครับถ้าเกิดว่าเฮาตั้งนะครับเฮาตั้งให้มันทำงานร่วมกันนะครับเวลาเฮาขับรถไปแล้วแล้วเฮาไปจอดครับพี่น้องครับแล้วเฮาผลักคันเกียร์ไปที่ P ครับเบรกมือไฟฟ้าตัวนี้มันสิติดไฟนะครับ แล้วบัดนี้ถ้าเกิดว่าสมมตินะครับสมมติพี่น้องนะครับ ขับรถนะครับขึ้นรถแล้วดึงคันเกียร์มาที่ D ครับ เบรกมือไฟฟ้าตัวนี้มันสิปลดอัตโนมัตินะครับเฮาสิตั้งจังไดเดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องมาตั้งเบิ่งนะครับ อันดับแรกครับพี่น้องครับถ้าเกิดของพี่น้องเบรกมือที่ของพี่น้องนะครับมันเปลี่ยนแบบยังกดอยู่ยังดึงอยู่นะครับหมายถึงว่าเขาขับไปแล้วเขาจอดปุ๊บแล้วก็ดึงใส่นิ้วดึงแบบนี้อยู่นะครับให้พี่น้องตั้งแบบนี้ครับ ให้พี่น้องกด เอานิ้วกดดันขึ้นมาแบบนี้ครับแช่ไว้ประมาณ3วินะครับเดี๋ยวผมลองเบิ่งเนาะ นี่ดึงแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวให้เบิ่ง อยู่หน้าปัดนะครับมันจะขึ้น นี่ครับ เปิดการใช้งานเบรกมืออัตโนมัตินะครับนั่นก็คือ on นะครับอันนี้คือดึงแล้วครับพี่น้องครับ ดึงแล้ว นะครับแล้วการสำหรับผู้ใดที่ ใช้งานร่วมกันแล้วครับใช้งานแบบนี้แล้วดึงให้มันพ่วงกันแล้วนะครับให้มันทำงานร่วมกันแล้วถ้าเกิดบางคนแบบว่าอุ้ยบ่มักแบบเนี้ยมักแบบว่าเขาคือเก่าได้บ่เฮ็ดจังใดเฮาสิปลดจังใดนะครับ ขับรถไปแล้วให้เอานิ้วดึงขึ้นคือเก่านี่เฮ็ดจังใดนะครับก็เฮ็ดวิธีแบบคล้ายๆตัวเก่าครับแต่ว่าเฮ็ดย้อนกลับคืนนั่นก็คือเป็นการกดหัวมันลงครับกดตัวนี้ลงนะครับ3วิคือกันครับประมาณ3วิ3-5วินะครับกดลงไปแบบนี้ครับ แล้วเข้าไปเบิ้ง นี่ครับ วิธีปิดเบรกมือไฟฟ้าอัตโนมัติ off นะครับนี่มันก็คือเป็นการปิดนะครับปิด เบรกมือ อัตโนมัตินะครับ การทำงานนะครับก็สิมีประมาณนี้นะครับพี่น้องครับผู้ใดที่อยากจะตั้งเนาะแล้วก็ผมจะเสริมอีกนิดนึงนะครับสำหรับเกียร์แล้วกันนะครับ บางคน ยังขับยังบ่ทันได้คล่องหรือบางคนที่ออกไปแล้วการใช้งานยังมีความสงสัยอยู่นะครับอันนี้ผมก็เลยสิเอามาฝากกันอีกนิดนึงสำหรับเกียร์ออโต้ของ Pajero Sport เนาะนะครับก็บ่ได้มีหยังหลายครับมันก็มีแค่4ตัวนี้ครับP นี่ก็คือจอดสนิทครับ จอดสนิทไม่สามารถที่จะเลื่อนรถหรือเข็นรถได้นะครับR เนี่ยก็คือเป็นเกียร์ถอยครับถ้าเราดึงคันเกียร์มาตรงนี้ปุ๊บนะครับที่หน้าปัดขึ้นโชว์ตัว R นะครับก็จะเป็นการเข้าเกียร์ถอยหรือเบิ่งง่ายๆกล้องก็จะขึ้นนะครับ แล้วก็ N นี่คือเกียร์ว่างครับ เป็นเกียร์ว่างนะครับ ถ้าจอดอยู่ปกติดึงเกียร์ว่างก็ถ้า มันลาดเอียงมันชันก็รถก็สิไหลได้นะครับ แล้วก็ D นะครับ D ตัวนี้ก็คือเดินหน้าปกติเนาะ ครับออโต้ปกตินะครับ แล้วมันจะมีบวกกับลบคือหยังถ้าเกิดพี่น้องนะครับ ดึงเข้ามาที่ D แล้วนะครับ พี่น้องเอามือผลักไปฝั่งนี้ครับมันก็จะเป็น เกียร์ออโต้อยู่ในหมวดของ manual นั่นก็คือ สามารถผลักคันเกียร์เขาเพื่อเข้าเกียร์ได้นะครับถ้าผลักขึ้นก็จะเป็น บวกเกียร์ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าพี่น้องผลักลงนะครับ ก็จะเป็นการลดเกียร์นั่นเองนะครับ หรือถ้าผู้ใดบ่เข้าใจ มันก็จะทำงานคล้ายๆ Paddle Shift ครับพี่น้องครับคล้ายๆ Paddle Shift เลย Paddle Shift คือฝั่งนี้ครับฝั่งนี้เป็นการลดเกียร์ ส่วนฝั่งขวามือของพี่น้องเป็นการเพิ่มเกียร์ครับ สมมติเขาจะทำงานเขาจะอยากจะใส่ Paddle Shift ให้จังไหนนะครับ พี่น้องก็ ดึงคันเกียร์มาที่ D แล้วก็ขับรถไปปกติครับ พอขับไปปกติแล้วนะครับ ถ้าเกิดอยากเปลี่ยนมาใส่เป็น Paddle Shift ให้จังไหนนะครับ ให้พี่น้อง เอาเนี่ยครับเอานิ้วครับ แตะขึ้นไปประมาณน่าจะประมาณ3วิ นับในใจ1 2 3มันสิเปลี่ยนมาเป็นหมวดของการทำงาน Paddle Shift ให้นะครับ อยากรู้ว่ามันเปลี่ยนมาแบบใดมันเปลี่ยนจังใดนะครับ มีความ เบิ้งหมองใดว่ามันเปลี่ยนนะครับ ให้พี่น้องเบิ้งหมองนี้ครับตัวพี่เนี่ยครับ จากปกติเฮาขับ D ปกตินะครับ บัดนี้ถ้าเกิดมันเปลี่ยนแล้วปุ๊บมันสิเป็นตัวเลขครับพี่น้อง ตัวเลขของเกียร์ครับ สมมติว่าตอนนี้เฮาอยู่เกียร์ 4ครับ ถ้ามันเปลี่ยนแล้วนะครับ พี่น้องขับไปปกติเหยียบคันเร่งไปแล้วก็ผ่อนคันเร่งแล้วก็กดขึ้นไปก็จะเป็นเกียร์5กดขึ้นไปก็จะเป็นเกียร์6กดขึ้นไปก็จะเป็นเกียร์7กดขึ้นไปก็จะเป็นเกียร์8นะครับมี8 speed 8เกียร์เนาะ บัดนี้ถ้าเกิดเฮาอยากลดเกียร์ให้จังไดบัดนี้นะครับ ตอนนี้อยู่เกียร์8อยู่ครับพี่น้องก็ขับไปปกติอยากจะลดเกียร์ลงมา2เกียร์ก็กดอันนี้ครับลบลงก็สิเหลืออยู่เกียร์7ลบลงอีกเทื่อนึงก็สิเหลืออยู่เกียร์6นะครับนะอันนี้คือ Paddle Shift ครับเป็นการใช้งานของ ปาเจโร่สปอร์ตนะครับของ Paddle Shift และก็ระบบเกียร์ออโต้และก็ ระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับที่นำมาฝากนำความรู้มาฝากนะครับสำหรับผู้ใดที่ ยังบ่รู้นะครับก็สิได้เป็นแนวทางในการเรียนรู้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าสำหรับผู้ใดที่รู้แล้วก็ขออนุญาตขออภัยนะครับที่นำมาฝากนำมาตอนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับสำหรับ ช่วงนี้ก็คงฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับผู้ใดที่ติดตามชมอยู่นะครับพี่น้องอยากจะ รู้เรื่องใดนะครับก็แนะนำหรือคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ผมก็จะพยายามนำความรู้ต่างๆนะครับเกี่ยวกับรถยนต์มิตซูบิชิของเรามาฝากนะครับบ่ว่าจะเป็นรุ่นต่างๆนะครับรุ่นมิราจแอททารุ่น Xpander รุ่นไททันรุ่นปาเจโร่นะครับก็สินำมาฝากพี่น้องนำกันสู่ผู้สุคนกันแล้วกันนะครับสำหรับมื้อนี้คงต้องฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับให้เป็นกำลังใจกับผู้เฮ็ดคลิปในกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณและสวัสดีครับ